สวัสดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Film Channel TV กับเกม DragonballZ DOKKAN Battle นะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบมาสาธิตของจริงกับทีม Baby Girl กับ บีเดล ครับผม เปิด turn ออกมาก็เริ่มจากโจมตีเทนชินฮังก่อนเลยแล้วกันมาต้นที่ล้านสี่ครับจะ steal ครับผม critical ตายครับผม วายคอชุบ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 แล้วก็ควรติด stun ครับผม เบิ้ลอีกที่กระโดดก็ควรชุบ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 ต่อไปเป็น turn ที่สองนะครับกระโดดจากฮอแล้วก็บุกเข้าไปแล้วก็ต่อยเบิ้ลอีกที่กระโดดจากฮอแล้วก็พุชโชโช uppercut ไปส่วนเคลตัวนี้ผมยังไม่ได้อัพ super attack นะฮะจะเบานิดนึงแล้วก็บวกกับแพ้สีด้วยนะครับอันตัวที่สองล้านห้าครับโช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 นี่ต่อไปนะครับเป็นจุดที่สองนะครับลบก่อนเลยชึบหลบชึบหลบนั่นตัวที่ล้านสองนะครับรัวหมัดไม่ยั้งนะครับแล้วก็สาดพลังลูกเล็กติดสติลไปแล้วครับด้วยพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ critical ครับผมตายไปหนึ่งศพ เก็บทีละคนเลยนะครับ ลบชุบนี่ โดนในห้าสิบเอ็ด ลบอีกแล้ว ตั้งต้นที่สองล้านสี่ครับวีเดลลัช ผมว่าน่าจะตายในเทิร์นนี้ ไม่แน่นะ สาดพลัง ตั้งต้นที่เก้าแสนครับเกือบล้าน เบิ้ลอีกที่ ควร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 แล้วก็โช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 ชวนไม่ยั้งตายทันทีนะครับ ต่อไปเป็นจุดสุดท้ายนะครับเป็นจุดที่สาม เจอผู้เฒ่าเต่านะครับ เก็บทีละคน เอ้าลืมลืมสังเกต ลืมสังเกตว่าไออูลองมันเป็นสีเหลืองฮะบีเดลเป็นสีแดง เบิ้ลอีกครับเบิ้ลไปสองล้านสองนะครับผม นี่แทบจะไม่ต้องใช้ item เลยนะเมื่อกี้ไอจุดแรกเนี่ยผมใช้ item ไปแล้วนะครับ เอาเอาความชัวร์ไว้ก่อน เข้าทางพอดีเลยนะครับผม เบิ้ลครับ โอ้ม ต้นที่ล้านหนึ่งนะครับ ยิงธนูด้วยความรัก วิดีโอรัช โอเค จบอย่างสวยงามครับผม อันนี้เป็น Super Battle Road เก่านะครับผม ยังไม่ได้เล่นแบบ Extreme Super Battle Road นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเล่น Extreme Super Battle Road กันนะครับผมว่า จะไหวไหมนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ